มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปภ.อัปเดตล่าสุดพื้นที่เฝ้าระวัง เตือนพื้นที่อันตรายค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Facebook กรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย ได้โพสต์ข้อความโดยระบุนะคะว่า เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีรายงานสถานการณ์ข้อมูล คาดการณ์และก็แจ้งเตือนภัย พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนะคะ ภาคเหนือจังหวัดตาก อำเภอแม่สอด พบพระ อุ้มผาง แม่ระมาด เพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ อำเภอชนแดน วังโป่ง จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่วง และจังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก บ้านไร่ ห้วยคด ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอภักดีชุมพล อำเภอหนองบัวแดง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ และจังหวัดนครราชสีมา อำเภอวังน้ำเขียว และคอนบุรีค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะ จังหวัดสระแก้ว อำเภอตาพระยา จังหวัดจันทบุรี อำเภอขลุง อำเภอเมือง อำเภอมะขาม อำเภอเขาคิชกูฏ อำเภอโป่งน้ำร้อน และจังหวัดตราด อำเภอเขาสมิง บ่อไร่ ภาคใต้นะคะ จังหวัดพังงา อำเภอตะกั่วป่า อำเภอท้ายเหมือง อำเภอกะปงค่ะ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมขัง ภาคเหนือจังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีสำโรง คีรีมาศ อำเภอเมือง กำแพงเพชรนะคะ อำเภอขานุวรรักษ์บุรี อำเภอโกสัมพีนคร อำเภอเมือง และอำเภอปางศิลาทองค่ะ จังหวัดพิจิตรนะคะ อำเภอบึงนาราง อำเภอโพประทับช้าง อำเภอโพทะเล อำเภอสามงาม จังหวัดตากนะคะ อำเภอสามเงา อำเภอวังเจ้า จังหวัดพิษณุโลก อำเภอบางระกำ อำเภอวังทอง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อำเภอเมือง อำเภอวิเชียรบุรี อำเภอหล่มสัก อำเภอหนองไผ่ จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอลาดยาว อำเภอหนองบัว อำเภอแม่วง อำเภอเมือง อำเภอชุมตาบง อำเภอแม่เปิ่น อำเภอตาคลี อำเภอพยุหคีรี อำเภอไผ่สาลี อำเภอชุมแสง อำเภอท่าตะโก อำเภอบรรพตพิสัย อำเภอโกรกพระ อำเภอตากฟ้า และจังหวัดอุทัยธานีค่ะ อำเภอทับทัน อำเภอสว่างอารมณ์ อำเภอเมือง อำเภอลานสัก อำเภอบ้านไร่ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย อำเภอภูกระดึง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดนครราชสีมา อำเภอด่านขุนทด อำเภอสูงเนิน อำเภอโนนไทย อำเภอพระทองคำ อำเภอเมือง อำเภอโนนสูง อำเภอพิมาย อำเภอชุมพวง อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอเมืองยาง อำเภอปักธงชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดชัยภูมิ อำเภอหนองบัวระเว อำเภอจัตุรัส อำเภอเมือง อำเภอเนินสง่า อำเภอบ้านเข้า อำเภอภูเขียว อำเภอบำเหน็จนรงค์ อำเภอคอนสาร อำเภอภักดีชุมพล อำเภอหนองบัวแดง อำเภอบ้านแท่น อำเภอเทพสถิต อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดขอนแก่นนะคะ อำเภอโคกโพชัย อำเภอมัญจาคีรี อำเภอชุมแพ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอห้วยทับทัน อำเภอกันทรารม และจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมือง แล้วก็อำเภอวารินชำราบค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดชัยนาท อำเภอสัพยา อำเภอมโนรม อำเภอวัดสิงห์ อำเภอเนินขาม อำเภอหันคา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอเสนา อำเภอผักไห่ อำเภอบางบาน อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดลพบุรีนะคะ อำเภอสะโบด อำเภอชัยบาดาล อำเภอลำสนธิ อำเภอโคกสำโรง อำเภอท่าหลวง อำเภอบ้านหมี่ อำเภอโคกเจริญ อำเภอหนองม่วง อำเภอเมือง อำเภอพัฒนานิคมค่ะ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ อำเภออินทบุรี อำเภอเมือง แล้วก็อำเภอพรหมบุรีค่ะ จังหวัดอ่างทอง อำเภอเมือง อำเภอป่าโมก อำเภอไชโย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อำเภอเมือง อำเภอบางปลาม้า อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดนครปฐม อำเภอบางเลน อำเภอนครชัยศรี อำเภอสามพราน จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อำเภอกบินบุรี อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดสระแก้ว อำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง และจังหวัดจันทบุรี อำเภอนายายอาม เขาคิชกูฏ อำเภอขลุง อำเภอมะขาม อำเภอท่าใหม่ อำเภอแหลมสิงห์ และอำเภอเมืองค่ะ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังดินถล่มนะคะ ภาคเหนือจังหวัดตาก อำเภออุ้มผาง แล้วก็อำเภอพบพระนะคะ ภาคกลางจังหวัดตราด อำเภอเขาสมิง อำเภอบ่อไร่ค่ะ ภาคใต้นะคะ จังหวัดพังงา อำเภอท้ายเหมือง อำเภอปะกง และอำเภอตะกั่วป่าค่ะ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสาร จากทางราชการพื้นที่เฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักปริมาณฝนสะสม โดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมือง ซึ่งอาจได้รับผลกระทบนะคะ ระวังอันตรายจากสัตว์แล้วก็แมลงที่มีอันตรายจากกระแสไฟฟ้าด้วยค่ะ รวมทั้งการขับขี่ยานพาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านเส้นทาง ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปพร จิตอาสา เครือข่ายอาสาสมัคร และทุกหน่วยงานรวมไปถึงผู้นำในชุมชน ให้สร้างการรับรู้ให้กับชุมชน ในหมู่บ้านในทุกช่องทางทางรูปแบบที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการนะคะ เช่นสื่อสังคมออนไลน์ วิทยุชุมชน หอกระจายข่าว หรือว่าเสียงตามสายประจำหมู่บ้านเป็นต้นค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงแนวทาง การปฏิบัติตนอย่างปลอดภัย ขอให้ทุกคนติดตามประกาศเพื่อเตรียมรับมือกับมวลน้ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ